ปัญหาบ้านหลังเดิมที่ไม่ได้ติดรางน้ำฝนนะครับ อย่างแรกน้ำฝนที่ตกลงมาแล้วไหลลงดินที่บ้านเลยเนี่ยมันก่อให้เกิดเป็นดินทรุดแล้วกลายเป็นโพรง ซึ่งเป็นเรื่องเล็กๆที่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้แล้วก็คิดไม่ถึงมาก่อน ปัญหาถัดมาบ้านจะเกิดเป็นคราบ สักพักเริ่มเป็นลายดำๆเริ่มเป็นเชื้อรา พวกนี้แหละคือปัญหาที่เกิดจากน้ำฝนที่มันไหลหยดเลียตัวบ้าน ฉะนั้นผมบอกเลยว่า คนมีบ้านอย่าประมาทน้ำฝน สวัสดีครับ ผมหนุ่ยณัฐพลม่วงธรรมนะครับเจ้าของเพจการตลาดวันละตอน จริงๆแล้วสัปดาห์หนึ่งเนี่ยครับก็ออกไปทำงานไปเจอลูกค้าไป meeting ไปพบปะผู้คนไปงานแถลงข่าว ไปสอนไปบรรยายบ้าง แต่ถ้าเกิดไม่ได้มี agenda ต้องออกไปไหนก็เป็นคนชอบอยู่บ้านเป็นหลักครับฉะนั้นก็เลยค่อนข้างให้ความสำคัญกับการใช้บ้านให้เต็มที่ใช้บ้านที่นี้ก็คือการที่เราเนี่ยอยู่บ้านฉะนั้นเลยเป็นเหตุผลหนึ่งของการเปลี่ยนมาซื้อบ้านใหม่ที่ต้องการพื้นที่มากขึ้นพอเราเริ่มอยู่บ้านเยอะขึ้นเราก็เริ่มมองหาว่าเอ๊ะเราจะอยู่บ้านยังไงให้เรา happy มากขึ้นก็เลยต้องการอะไรต่างๆมาติดประดับตกแต่งมาทำให้บ้านมันมีความเป็นบ้านมากขึ้นและทำให้บ้านเนี่ยไม่มีปัญหาในระยะยาวด้วยเพราะว่าก็เคยมีประสบการณ์จากบ้านเดิมที่เคยอยู่บ้านเดิมเป็นบ้านหลังแรกเราก็มีประสบการณ์นะว่าแบบอันนี้ควรทำตั้งแต่เริ่มอันนี้ถ้าเกิดทำช้าไปจะมีปัญหายังไงฉันก็เลยให้ความสำคัญกับการทำบ้านให้ดี เวลาน้ำฝนหยดลงจากหลังคาเนี่ยปัญหาหลักหนึ่งที่เพิ่งรู้เนี่ยคือการที่น้ำเนี่ยมันตกแล้วมันไหลลงมันทำให้เกิดโพรงทำให้เกิดดินทรุดรอบบ้านจนเรามานั่งคิดตัวเองเออจริงด้วยเว้ยเพราะบ้านเก่าเราก็ปล่อยให้มันไหลลงไปเรื่อยๆไม่เคยสนใจสุดท้ายก็เป็นโพรงขึ้นมาก็ต้องไปนั่งแก้นั่งเติมนั่นแหละครับเลยเป็นจุดที่ว่าทำไมเราถึงต้องใส่ใจกับบ้านมากในเรื่องเล็กๆอย่างฝนหยดลงดินเนี่ยมันก่อให้เกิดดินทรุดที่จะทำให้เกิดปัญหาหรือความรำคาญใจหรืออาจจะเป็นโพรงต่อแมลงต่อสัตว์ต่างๆที่เราไม่พึงประสงค์บ้านหลังนี้ก็เลยเป็น point นึงที่คิดตั้งแต่แรกว่าถ้างั้นเนี่ยเราต้องติดรางน้ำฝนนะก็ต้องบอกตามตรงก่อน perception แรกเราคิดว่า SCG เนี่ยเป็นของดีไม่มีใครเถียงหรอกแต่อีก perception นึงเราคิดไปเองว่าแพงเราเลยไปหาแบรนด์อื่นๆก่อนหาจากแบรนด์นู่นนี่นั่น search เน็ตดูถามราคา เช็คไปเช็คมาจนกระทั่งเพื่อนที่รู้จักแนะนำรางน้ำฝน SCG เนี่ยราคาไม่ต่างกัน อันนี้พูดตรงๆ อาจจะมี diff เล็กน้อยแต่เมื่อดูจากคุณภาพการติดตั้งคุณภาพสินค้าคุณภาพแบรนด์ผมว่าราคาที่เลือกติดรางน้ำฝน SCG เนี่ยถือว่าคุ้มค่ามาก สิ่งหนึ่งที่ผมชอบแล้วก็ประทับใจมากๆนะครับรางน้ำฝน SCG เนี่ยต้องบอกว่าแม้จะเป็นไวนิลแต่ว่าเป็นไวนิลสูตรพิเศษเฉพาะ SCG เท่านั้นฉะนั้นสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือไม่เป็นสนิมแน่นอน 100% ผมว่ามันเป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ perfect มากๆสำหรับผมเนาะสีก็มีให้เลือกสามารถเลือกให้เข้ากับแบบของตัวบ้านได้มากที่สุด อย่างบ้านผมก็อาจจะโทนสีเข้มๆหน่อย อีกปัญหาหนึ่งที่จะไม่มีทางกวนใจคือสีลอกครับเพราะว่าพอเป็นไวนิล SCG เนี่ยสีไม่ลอก ตัวสีเนี่ยอยู่ตั้งแต่ในเนื้อของวัสดุเขาเนี่ยมีการทดสอบในห้องแลบแล้วว่าอยู่ได้มากกว่า 10 ปี รางน้ำฝนเนี่ยพอติดเสร็จปุ๊บสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตเห็นเนี่ยคือเมื่อเรามองขึ้นไปบนหลังคาบ้านเนี่ยมันจะเป็นเส้นเรียบตรงสวยงามไอ้เล็กๆน้อยๆนี่แหละคือ detail ของคนที่รู้สึกว่าบ้านมันดูสวยขึ้นฉะนั้นรางน้ำฝนไม่ได้มีดีแค่ functional แต่ยังมีเรื่องของดีไซน์หรือว่า emotional ว่าหลังคาขอบบ้านเราดูสวยเรียบเป็นระเบียบแล้วก็กลมกลืนไปกับบ้านเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นจุดเล็กๆที่คนเป็นเจ้าของบ้านภูมิใจครับ ก่อนหน้านี้ผมโพสต์ลงที่เพจ มีลูกเพจบางคนมาถามอีกกระทั่งว่าเอ๊ะ แล้วติดไปแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาแบบว่าพวกน้ำเนี่ยมันล้นเนี่ยจากรางน้ำฝนเนี่ยไหลย้อนเข้าไหมหรือว่าไหลออกไหม เป็นปัญหาที่คิดไม่ถึงนะเพราะว่ารางน้ำฝนแล้วมันอุดตันไงน้ำเลยระบายออกได้ไม่ทันก็เลยไหลย้อนกลับเข้าฝ้าไหลย้อนกลับเข้าฝ้าเสร็จฝ้าก็บวมบ้านเสียหายต้องมานั่งแก้นั่งทำอะไรใหม่เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเป็น detail ของรางน้ำฝน SCG คือเขาออกแบบตัวรางน้ำฝนเนี่ยตัวปล่องตัวนี้เนี่ยให้มันสามารถโอบรับน้ำได้ดีกว่าให้น้ำฝนเนี่ยมันไม่ไหลย้อนกลับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมก็ว้าวกับตัวรางน้ำฝน SCG คือตะแกรงกันใบไม้รางน้ำฝนแล้วเนี่ยมักจะมีใบไม้อุดตันอยู่เรื่อยๆใบไม้มาจากไหนใบไม้เนี่ยมาจากต้นไม้ใหญ่ที่โครงการมักจะปลูกให้บ้านเรา นั่นหมายความว่าพอใบไม้มันผลิมันผลัดใบมันก็จะตกเข้ามาในรางน้ำฝนนานวันเข้าท่อก็เริ่มตันน้ำก็กระชอกไหลลงมาฉะนั้นไอ้ตัวตะแกรงกันใบไม้เนี่ยเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในจุดนี้ก่อนทำให้ใบไม้ไม่อุดตันโดยง่ายแล้ว อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งครับที่เรียกว่าชุดระบายน้ำระเบียงเพราะว่าบ้านเนี่ยมันจะมีระเบียงออกมาระเบียงเนี่ยมันจะมีเหมือนตัวที่แบบน้ำฝนเนี่ยมันไหลออกมาซึ่งตัวนี้ถ้าเราไม่มีตัวครอบเนี่ยน้ำมันไหลมาแรงไหลมาแรงเสร็จแป๊บเดียวครับเป็นโพรงพอเรามีตัวครอบตัวนี้ทำให้ปัญหาดินทรุดรอบบ้านเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดแต่ใครอยากได้สวยงามเพิ่มขึ้นไปติดโซ่โซ่ก็จะมีรูปแบบดีไซน์ต่างๆและอันนึงที่ผมชอบมากคือมีรูปหัวแมวครับ สิ่งหนึ่งที่ผมใช้คำว่าวางใจกับรางน้ำฝน SCG คือเขาเนี่ยมีประสบการณ์การทำรางน้ำฝนอย่างเดียวมาแล้ว 15 ปี ถือว่ายาวนานมากๆ เป็นบริษัทนี้ถือว่าเป็นบริษัทที่อายุเยอะแล้ว ฉะนั้นประสบการณ์มากมายล้นเหลือรู้ว่าจะต้องออกแบบ Product ยังไง ออกแบบ Service ยังไง สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจก็คือเขาเนี่ยไม่ได้แค่ติดหรือว่าขายเนาะ แต่เขาเป็น Total Solution ของรางน้ำฝนครับ อันดับแรกมีทีมงานมาช่วยดูแลแนะนำครับ อย่างบ้านผมอย่างเงี้ยเนี่ยบ้านโดยรอบเนี่ยพื้นที่เท่านี้ตารางวาควรจะต้องติดเป็นความยาวเท่าไหร่ และไม่ใช่แค่ติดอย่างเดียวครับ แต่ยังแนะนำว่าไอ้ท่อระบายน้ำฝนเนี่ยที่จะไหลลงมาเนี่ยควรไว้ตรงไหน เพราะอะไรถ้าเกิดคนที่มาคิดมาออกแบบแต่แรกไม่ใส่ใจเนี่ยท่อมาโผล่หน้าบ้านโอ้โหคิดดูสิความสวยงามจะดูแบบขัดหูขัดตาขนาดไหนเขาก็ช่วยคิดในการหลบให้ครับว่าควรหลบอยู่ตรงนี้เพราะตรงนี้ใกล้กับท่อระบายน้ำด้วยถึงเวลาน้ำฝนไหลตามท่อไหลลงท่อระบายน้ำทุกอย่างจะ complete มากที่สุดนี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจกับการติดตั้งรางน้ำฝน SCG อย่างมากเป็น Total Solution เรื่องรางน้ำฝนจริงๆก็เลยเลือกที่เป็นของ SCG เนี่ยแหละเพราะรู้สึกว่าจ่ายครั้งเดียวจบไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจ